LULAE ของผม อันนี้เป็น LULAE V สิบเก้า นะครับ LULAE V สิบเก้า พอดีเพิ่งจะได้อัปเกรดมาเล็กน้อยครับ ก็ เพิ่มแบตให้มันครับ เพิ่งจะเสร็จเนี่ยครับ เครื่องมือยังไม่เก็บเลยเดี๋ยวว่าจะไปลองกันหน่อย จะไปลอง speed นะครับ โดยของเดิมของมัน เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน นี่ครับ มุมกล้องอาจจะขัดตาขัดใจหน่อย ตัวนี้จะเป็น LULAE V สิบเก้า ครับ มอเตอร์จะอยู่แค่ ห้าร้อย วัตต์นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ ห้าร้อย วัตต์ มันจะมีบอกอยู่ นี่ครับ สี่สิบแปด โวลต์ ห้าร้อย วัตต์ ตอนนี้ผมได้ทำการ เพิ่มแบตมันมาหนึ่งลูกครับ โดยจะเปิดให้ดู เดี๋ยวพอดีรุ่นนี้ มันจะต้อง ไขเพื่อเปิดเบาะ แบตของเดิมมันจะเป็น สี่ลูกครับ ตัวนี้ จะเป็นแบตสี่ลูก สิบสอง โวลต์ สี่ลูก ลูกละ ยี่สิบ แอมป์ นี่ มันอัดแน่นไปใต้นี้เลย ทำให้เพิ่มแบตได้ยากครับ ผมก็เลยทำการ modify ใหม่ โดยการไปซื้อแบตเพิ่มมาอีกลูกหนึ่งครับ เพื่อว่าอยากเพิ่มความแรงครับ แล้วผมก็ติดกล่องหลังเพิ่มแบบนี้ นี่ ติดกล่องหลังเพิ่มแบบนี้ครับ แล้วผมก็เอาแบตมาไว้ ข้างหลังตรงนี้อีกลูกหนึ่ง นี่ เป็นไง เพิ่มมาตรงนี้ ใส่ไว้ในกล่องข้างหลังอีกลูกหนึ่งครับ แล้วก็เดินสายลาก ไล่สายไล่สายเข้ามา อ้อมมาใต้นี้ใต้นี้ แล้วก็มาเพิ่มแบต ก็จะเป็น หกสิบ โวลต์ครับ นี่ครับ พอ หกสิบ โวลต์เสร็จผมต้องมา มาเปลี่ยนสายตรงหน้าจอตรงนี้หน่อย เดี๋ยวไขให้ดู เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะไปลอง speed กัน ก่อนหน้านี้แบตถ้าแบตของเดิมอะ ตรงนี้มันจะขึ้นว่า สี่สิบแปด โวลต์ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น หกสิบ แล้ว ถ้าของเดิมนะ top speed ผมจะได้อยู่ประมาณ สามสิบห้า ครับ คันเนี้ย สามสิบห้า จี พี เอส นะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาลองกัน ว่าตัวนี้พอเพิ่มเป็นแบต หกสิบ แล้ว จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับผม อันนี้แบต หกสิบ นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะใช้แอป ในการ test speed แล้วกัน โอเคมาดู โอเคครับ ผมทดสอบการวิ่งมาแล้ว ก็ผมดูที่หน้าจอ จี พี เอส ก็มันจะได้อยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด ครับ แม็ก แม็กสูงสุดแล้วได้ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ จากของเดิมนะครับ ถ้าเป็นแบตเดิมๆมันจะได้ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นชั่วโมงต่อ จี พี เอส นะครับ เดี๋ยวผมมาดูว่าตัวล้อมันจะร้อนไหม เดี๋ยวลองจับดู โอ้ แค่ แค่อุ่นๆครับ ถ้ามือจับได้แสดงว่าไม่มีปัญหาครับ อันนี้ผมอัด speed มาเต็มที่เลย อุณหภูมิไม่ร้อนนะครับ แค่อุ่นๆ อุ่นแบบก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ร้อนนิดๆหน่อยๆครับ ตอนนี้ถ้ามือจับได้ก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าร้อนจนแบบมือจับไม่ได้นะมีปัญหาแน่นอน นี่ครับ ก็การเพิ่มแบตก็เนี่ยครับ speed ก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองทำตามดูแล้วกันครับ แต่เดี๋ยวผมจะมีโมเพิ่มเติมอีกเวอร์ชันหนึ่ง เพราะว่าผมสั่งสั่งกล่องมาอีกตัวหนึ่ง น่าจะเจ็ด เจ็ดแปดห้าศูนย์อะไรสักอย่าง ตัวกล่องตัวนั้นน่ะมันจะอยู่ประมาณ ผมซื้อมาประมาณ พันเจ็ดร้อย นะครับ สั่งจาก Shopee มาอยู่แต่ว่าของยังไม่มาครับ เดี๋ยวนั่นคงจะเป็นเต็มเป็น step สองครับในการเปลี่ยนกล่องแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าความแรงจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ผมก็คิดอยู่ว่าผมจะเพิ่มแบตอีกก้อนหนึ่งดูดีไหม จริงๆแบตก้อนหนึ่งมันก็เก้าร้อยละ แบตตัวนี้นะครับ ที่ผมเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันก็ยังพอมีพื้นที่วางได้อีกใช่ไหมล่ะ เนี่ยครับ ยังพอมีพื้นที่วางได้อีกอีกลูกหนึ่ง อาจจะเพิ่มเป็นเจ็ดสิบสองโวลต์ครับ แล้วก็เปลี่ยนกล่องมันด้วย ก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่า step ต่อไปจะเป็นยังไง แต่ step อย่างนี้ก็สำหรับผมมันยังไม่เท่าไหร่ครับ ระดับผมมันต้องแรงกว่านี้ใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกคลิปต่อไปแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม
สรุปนะครับก่อน Modify เราจะได้ความเร็วอยู่ที่ สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ความเร็วสูงสุด ส่วนหลัง Modify ครับ เราจะได้ความเร็วสูงถึง สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ ด้วยการเพิ่มแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เข้าไปอีกหนึ่งลูก ตัวนี้ก็เลยจะเป็นแบตเตอรี่ทั้งหมด หกสิบ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ครับผม